สรุป 20 แนวคิด หนังสือมีของดีต้องให้คนอื่นขโมย ข้อ 1 อย่ากลัวว่าจะมีใครมาขโมยความคิดของคุณ เพราะว่าถ้าความคิดของคุณมันไม่ดีจริง สุดท้ายแล้วก็คงไม่มีใครอยากจะขโมย ความท้าทายที่ยิ่งใหญ่ที่สุดก็คือ การทำให้ตัวคุณเองเป็นที่รู้จักมากที่สุด สิ่งที่คุณจะต้องทำก็คือ อวดผลงานให้คนอื่นเนี่ยเขาได้เห็นมากที่สุด แล้วก็ปล่อยให้พวกเขาขโมยเอาไปใช้ได้เลย การสร้างผลงานเป็นกระบวนการที่ยาวนานและไม่แน่นอน ผู้สร้างควรจะเผยแพร่ผลงานของตัวเอง แล้วก็ปล่อยให้คนอื่นเนี่ยได้ชื่นชมแล้วก็เอาไปใช้ซะ ข้อ 2 คุณไม่จำเป็นต้องเป็นคนที่เก่งกาจก็ได้ คุณอาจจะหาแหล่งบ่มเพาะความเก่งกาจของตัวเอง ด้วยการเอาตัวเองเนี่ยไปจุ่มอยู่กับสภาพแวดล้อมคนเก่งๆ ที่เขาช่วยส่งเสริมความเก่งกาจให้ตัวคุณขึ้นมา สิ่งสำคัญก็คือ ถ้าคุณย้อนมองกลับไปในอดีตจะพบว่าจริงๆแล้วเนี่ยสังคมที่เราอยู่ก็มีส่วนทำให้เราเนี่ยเป็นเราในแบบที่เราเป็น การที่คุณเนี่ยมีกลุ่มคนที่คอยสนับสนุนซึ่งกันและกัน จะทำให้คุณเนี่ยได้แบ่งปันไอเดียแก่กัน บางคนเนี่ยอาจจะเรียกว่าเราไปขโมยไอเดียคนอื่น แต่จริงๆแล้วเนี่ยเวลาที่เราอยู่ในสังคมอยู่กับเพื่อนๆที่ส่งเสริมกัน เรามักจะเป็นคนที่แลกเปลี่ยนไอเดียซึ่งกันและกัน จงจำไว้เลยว่าผลงานดีๆเนี่ยไม่ได้เกิดจากอากาศธาตุและความคิดสร้างสรรค์เนี่ยมันเป็นผลมาจากการที่เราเนี่ยมีความร่วมมือแล้วก็เชื่อมโยงกับความคิดของใครบางคน สิ่งสำคัญก็คือคนธรรมดาอย่างเราก็สามารถกลายเป็นอัจฉริยะได้ เพียงแค่เราอยู่ในสภาพแวดล้อมแล้วก็อยู่กับเครือข่ายที่เหมาะสมที่ส่งเสริมเราให้ประสบความสำเร็จได้ ข้อ 3 บางคนเป็นมือใหม่ในวงการที่คุณทำ บางคนอาจจะมองคุณว่าเป็นพวกมือสมัครเล่น แต่จริงๆแล้วเนี่ยมือสมัครเล่นเป็นฝ่ายได้เปรียบกับพวกมืออาชีพ เพราะว่าคนเหล่านี้มีความ active กระตือรือร้นอย่างเต็มเปี่ยม ทำงานด้วยใจรัก แล้วก็ไม่ได้คำนึงถึงชื่อเสียงเงินทองมาก่อน หรือความก้าวหน้า แต่ทำเพราะว่าฉันรักที่จะทำ เพราะฉะนั้นมือสมัครเล่นมีข้อดีก็คือ มักจะยินดีลองทำสิ่งใหม่ๆ แล้วก็ยินดีแบ่งปันผลลัพธ์ออกมา และพวกเขาเนี่ยมักจะไม่ปล่อยให้โอกาสหลุดลอยไปสำหรับใครที่เป็นมือใหม่ และก็อาจจะถูกเรียกว่ามือสมัครเล่น ไม่จำเป็นต้องกลัวการทำผิดพลาดครับ แต่สิ่งสำคัญก็คือคุณเนี่ยเต็มใจเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ก็จะทำให้คุณสักวันหนึ่ง กลายเป็นมืออาชีพได้ครับ ข้อ 4 ครับ คุณจะไม่มีทางหาเสียงของตัวเองเจอ ถ้าคุณไม่มีวันใช้มัน การค้นหาตัวเองเนี่ยมันเกิดจากการที่คุณใช้ทรัพยากรที่คุณมีเอาออกมาใช้ คนส่วนมากมักจะบอกว่าฉันหาเสียงของฉันไม่เจอ แต่แน่นอนว่าพวกเขายังไม่ลงมือทำด้วยซ้ำ ถ้าคุณไม่บอกกล่าวออกไป ก็เท่ากับว่าคุณไม่มีตัวตน คุณมีโอกาสที่จะใช้เสียงของตัวเองให้เป็นประโยชน์ แน่นอนครับ หลายคนเนี่ยไม่ได้ทำในสิ่งนี้ ถ้าคุณอยากให้คนอื่นเนี่ยรู้เกี่ยวกับสิ่งที่คุณทำและสิ่งที่คุณสนใจ แล้วก็สร้างความมั่งคั่งไปด้วย คุณจะต้องนำมันออกมาอวดให้กับคนอื่นได้เห็นครับ ข้อ 5 จงคิดเรื่องกระบวนการไม่ใช่แค่ผลลัพธ์ ลูกค้าของคุณไม่ได้อยากเห็นแค่ผลงานของคุณ แต่อยากจะเห็นเบื้องหลังของคุณ เพราะฉะนั้นถ้าเปรียบเทียบกับในทางธุรกิจ และการทำงานของคุณ นั่นก็คือ เวลาที่เราเนี่ยนำเสนอแค่สินค้า มันไม่เพียงพออีกต่อไปครับ คุณจะต้องนำเสนอประสบการณ์หรือว่าเบื้องหลังสิ่งที่คุณทำด้วย เพราะว่าสิ่งสำคัญก็คือ ถ้าคนได้เรียนรู้ประสบการณ์ ความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างคุณกับลูกค้าก็จะเกิดขึ้น เราจำเป็นมากครับ ที่ต้องเปิดเผยตัวตนให้คนอื่นเห็น ถ้าตอนนี้คุณเองยังไม่มีผลงานในชีวิต ไม่ว่าจะเป็นด้านธุรกิจ การขายหรืออื่นๆนะครับ สิ่งแรกที่คุณจะต้องทำก็คือ รวบรวมความคิดของคุณ เรื่องราวเบื้องหลัง ประสบการณ์ทุกอย่างมานำเสนอผู้คน ซึ่งมันจะเป็นสิ่งที่น่าสนใจครับ คุณจะต้องเปลี่ยนสิ่งที่มองไม่เห็น ให้กลายเป็นสิ่งที่คนอื่นเนี่ยเขาสามารถมองเห็นได้ คุณต้องสร้างสิ่งที่จับต้องขึ้นมาได้ครับ ข้อ 6 จงเปิดเผยตัวตนและผลงานของคุณทุกวัน แล้วคุณจะเริ่มพบเจอผู้คนที่แสนวิเศษที่เข้ามาในธุรกิจของคุณ คุณจะต้องปล่อยของทุกวัน คุณไม่จำเป็นต้องเล่าเรื่องใหญ่ก็ได้ในทุกวัน แต่ว่าเล่ามันทุกวันแค่นั้นเอง สิ่งสำคัญคนส่วนมากคิดว่า เวลาที่เราเนี่ยอยากจะเล่าประสบการณ์บางอย่างกับผู้คนจะต้องเล่าเรื่องที่มันยิ่งใหญ่มาก ไม่จำเป็นครับ เล่าเรื่องเล็กๆ แต่ว่าเล่าทุกวันก็พอ เพราะว่าความสำเร็จของคนเราเนี่ยมันไม่ชั่วข้ามคืนหรอกครับ มันต้องอาศัยระยะเวลา เพราะฉะนั้นประสบการณ์ของคุณเองก็มีระยะเวลา คุณต้องค่อยๆเล่า แต่ว่าเล่าทุกวันก็พอครับ สิ่งสำคัญก็คือการปล่อยของทุกวัน ทุกวัน แม้ว่าจะเป็นสิ่งที่เล็กๆก็ตาม นั่นก็หมายถึงว่าคุณเล่าประสบการณ์ของคุณเนี่ยทุกวัน มันจะแสดงให้คนอื่นเห็นว่าเรากำลังทำอะไรอยู่ณปัจจุบัน สิ่งสำคัญก็คือ ถ้าคนเนี่ยได้รู้สึกถึงเรื่องราวของคุณ ได้เสพเรื่องของคุณทุกวัน เขาก็จะเริ่มมีความสัมพันธ์ที่ดีกับคุณครับ ข้อ 7 อย่ากลัวที่จะใช้ช่องทางใหม่ๆก่อนใคร ลองเข้าหามันและดูว่ามีสิ่งไหนที่น่าสนใจ ที่คุณพอจะใช้ประโยชน์ได้หรือไม่ Twitter อีเมล บล็อก YouTube Facebook Instagram อะไรก็แล้วแต่ ลองแบ่งปันสิ่งที่คุณมีผ่านช่องทางต่างๆนี้ แล้วคุณจะพบว่าข้อดีก็คือคนอื่นเนี่ยได้เสพเรื่องราวของคุณมากขึ้น ไม่ว่าคุณจะอยู่บนโลกนี้ หรือที่ไหนก็ตาม อย่ากังวลว่าสิ่งที่คุณโพสต์ในวันนี้จะต้องสมบูรณ์แบบตลอดไป 90% ของทุกสิ่งทุกอย่างที่เริ่มต้น มักจะห่วยแตกเสมอ งานของเราก็เช่นเดียวกัน แต่ปัญหาก็คือเราไม่สามารถรู้ได้เสมอว่าอะไรคือดี อะไรคือห่วย จนกว่าคุณจะปล่อยของออกมาทุกวัน และคุณเนี่ยก็จะได้เรียนรู้กับตัวเอง บางครั้งคุณก็ไม่รู้หรอกว่าคุณเนี่ยมีดีอยู่ในตัวเยอะกว่าที่คิดซะอีก ข้อ 8 อย่าไปพูดว่าคุณไม่มีเวลา เราทุกคนก็ยุ่งกันทั้งนั้น เราทุกคนมีเวลาเท่ากันก็คือ 24 ชั่วโมง คุณมีเวลาทำเรื่องทั้งหมดได้ยังไง แน่นอนครับ สิ่งสำคัญที่คนที่ไม่สำเร็จมักจะถามคนสำเร็จก็คือเขาทำยังไง สุดท้ายคนสำเร็จก็มักจะตอบว่าเขาหาเวลาทำสิครับ สิ่งสำคัญก็คือ ถ้าคุณไม่จัดการเวลา เวลาก็จะจัดการคุณ คุณเนี่ยจะไม่มีเวลาทำสิ่งไหนหรอก นอกจากว่าสิ่งนั้นมันจะสำคัญสำหรับคุณจริงๆ อย่าให้ความสำคัญกับการอวดผลงานมากกว่าการที่คุณต้องลงมือทำงาน ถ้าคุณมีปัญหาในการทำทั้งสองอย่างให้สมดุลกัน แนะนำว่าให้คุณกำหนดเวลาเอาไว้สัก 30 นาที พอหมดเวลาก็หยุดเล่นอินเทอร์เน็ต แล้วก็กลับไปทำงานทันที สิ่งสำคัญคุณจะต้องมีเวลาที่เพิ่มขึ้นมาก โดยการจัดเวลา ผู้คนส่วนใหญ่เนี่ยไม่ค่อยจัดเวลา แม้ว่าอยากจะมีเวลามากขึ้น ข้อ 9 จำไว้เสมอว่าอะไรก็ตามที่คุณโพสต์ลงอินเทอร์เน็ต มันจะไม่ใช่เรื่องส่วนตัวอีกต่อไป สิ่งสำคัญก็คือ ถ้าเกิดว่าคุณต้องการให้คนอื่นรู้อะไร และคุณพร้อมก็ค่อยโพสต์ ถ้าอะไรก็ตามที่คุณไม่พร้อมเนี่ยก็ไม่จำเป็นต้องโพสต์นะครับ เพราะว่าอะไรก็ตามที่คุณโพสต์ลงไป อาจจะถูกคัดลอกแล้วก็ส่งต่อได้ และมันไม่มีวันสูญหายไป ถ้าคุณพร้อมก็ค่อยโพสต์นะครับ อย่าโพสต์อะไรก็ตามที่คุณเนี่ยยังไม่พร้อมให้คนอื่นเนี่ยเขาคัดลอกออกไป จงโพสต์ให้เหมือนกับว่าทุกคนที่เข้ามาอ่าน มีอำนาจที่จะสามารถไล่คุณออกจากงานได้ จงเปิดใจให้กว้าง กล้าอวดผลงานที่คุณอยากได้รับคำติชมจากคนอื่น แม้ว่ามันเนี่ยอาจจะยังไม่เสร็จสมบูรณ์ก็ตาม แต่อย่าเปิดเผยทุกอย่างจนหมดเปลือกนะครับ ข้อ 10 ทุกครั้งที่คุณจะแบ่งปันอะไรบางอย่าง ให้กับคนอื่น คุณควรถามตัวเองก่อนว่า แล้วยังไงต่อ แต่ไม่ต้องเค้นสมองหาคำตอบมากเกินไป แค่ตอบตามความรู้สึกก็พอ หากคุณยังไม่แน่ใจว่าจะแบ่งปันบางเรื่องหรือเปล่า ก็ทิ้งเอาไว้ก่อน 24 ชั่วโมง ถ้ามันเป็นไอเดียที่ดี ผลงานที่ดี มีประโยชน์ คุณก็เก็บเอาไว้ แล้วค่อยแสดงผลงานนั้นอีกครั้งหนึ่ง ข้อ 11 คำว่าสต็อกและ flow เป็นแนวคิดทางเศรษฐศาสตร์ ที่นักเขียนชื่อโรบิน สโลนได้คิดเอาไว้ flow ก็คือกระแสข้อมูลชั่วคราว ที่หลั่งไหลพรั่งพรูออกมาอย่างต่อเนื่อง เพื่อย้ำเตือนให้ผู้คนรู้ว่า คุณมีตัวตนอยู่บนโลกใบนี้ มันคือข้อความใน Facebook โซเชียลมีเดีย ส่วนสต็อกเป็นข้อมูลที่จับกลุ่มกันมาได้สักระยะหนึ่ง และยังดูน่าสนใจ ไม่ว่าเวลาจะผ่านไป 2 ปี 3 ปี กี่ปีก็ตาม และมันก็คือสิ่งที่ผู้คนเนี่ยค้นพบผ่านเครื่องมือที่เรียกว่าโซเชียลมีเดีย และมันจะค่อยๆกระจายออกไปอย่างช้าๆแต่แน่นอนครับ การที่จะสร้างผู้ติดตามขึ้นมา มันเกิดขึ้นตามระยะเวลา สโลนกล่าวว่าเคล็ดลับความสำเร็จก็คือ การรักษา flow พร้อมกับสร้างสต็อกของตัวเองไปด้วย คุณจงทำสิ่งเล็กทุกวัน แต่ว่าสุดท้ายแล้วมันก็จะกลายเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่ได้ วิธีสร้างสต็อกที่ดีที่สุดก็คือนำโฟลว์มาสะสมจัดระเบียบ พัฒนาต่อยอด สื่อสังคมออนไลน์ทั้งหมดจะทำหน้าที่คล้ายกับห้องสมุดที่บันทึกทุกอย่างที่คุณมี เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณเก็บทุกอย่างเอาไว้ เมื่อผู้คนค้นเจอ และประกอบไปด้วยระยะเวลาที่ยาวนาน คุณก็สามารถขายไอเดียได้มากขึ้น ข้อ 12 การสร้างพื้นที่ในโลกออนไลน์ เป็นการเปิดเผยตัวตนของตัวคุณ และแบ่งปันผลงาน อวดผลงานของคุณ และนี่เป็นการลงทุนที่น่าคุ้มค่าที่สุด เมื่อเทียบกับเวลาที่คุณเสียไป คุณอาจจะลองทำเว็บไซต์เล็กๆขึ้นมา เพื่อให้ผู้คนเนี่ยค้นเจอคุณก็ได้ อย่ามองว่าเว็บไซต์เป็นเครื่องมือสำหรับโฆษณาตัวเอง ให้มองว่ามันเป็นเครื่องมือในการสร้างตัวตนของคุณขึ้นมา คุณสามารถเป็นคนที่คุณอยากเป็นจริงๆ ในโลกออนไลน์ จงใส่งานที่คุณทำ ความคิดที่คุณมี และสิ่งที่คุณสนใจ ลงในเว็บไซต์ของคุณ ทำให้เรียบง่ายเข้าไว้ ข้อดีของการมีพื้นที่เป็นของตัวเองก็คือ คุณสามารถทำอะไรกับมันก็ได้ เว็บไซต์ที่คุณสร้างขึ้น จะกลายเป็นอาณาจักรส่วนตัวของคุณ จงสร้างชื่อให้ดี จงสร้างชื่อให้คนเนี่ยจดจำเว็บไซต์คุณได้ เพราะฉะนั้นอย่าทำให้มันมัวหมอง สุดท้ายเนี่ยชื่อนั้นจะนำพาความสำเร็จมาให้กับคุณ ไม่สำคัญว่าตอนนี้จะมีคนเข้ามาดูเว็บไซต์ของคุณหรือยัง อย่างน้อย คุณก็ได้ก้าวออกไปทำสิ่งที่คุณอยากจะทำและเตรียมพร้อมเมื่อมีคนเนี่ยเริ่มหลั่งไหลเข้ามาหาคุณแล้ว ข้อ 13 อย่าหวงของดีที่คุณมีในตัวเอง ปัญหาของคนส่วนใหญ่ก็คือหวงไอเดีย หวงความคิด สุดท้ายแล้วคุณจะไม่เหลืออะไรเลย ผลที่ตามมาก็คือสุดท้ายเนี่ยโลกก็จะบีบให้คุณออกมาเปิดเผยอยู่ดี สิ่งสำคัญคือยิ่งคุณเป็นผู้ให้มากเท่าไหร่ คุณก็จะยิ่งได้กลับคืนมามากเท่านั้น จงบอกกับโลกว่าใครเป็นแรงบันดาลใจให้กับคุณ คุณชื่นชมผลงานของใคร คุณขโมยความคิดของใครมาบ้าง คุณแปะอะไรไว้ที่กระดานตรงโต๊ะทำงานของคุณ คุณติดตามใครบ้างในโลกออนไลน์ ชีวิตของคุณเป็นอย่างไร คุณนับถือใครบ้างในวงการของคุณ แรงบันดาลใจของคุณเป็นสิ่งที่ควรจะนำมาเล่าสู่กันฟัง เพราะมันจะบอกให้คนอื่นรู้ว่าคุณเป็นใคร คุณกำลังทำอะไร บางครั้งก็บอกได้ว่างานของคุณเนี่ยมันมาจากไหน เป็นอะไร ความสามารถของคุณขึ้นอยู่กับว่า คุณเล่าให้ใครฟังว่าคุณผ่านอะไรมาแล้วบ้าง อย่าหวงของดี ข้อ 14 เราทุกคนต่างก็เคยชอบในสิ่งที่มีคนมองว่าเป็นไอเดียขยะ คุณต้องกล้าที่จะรักขยะของตัวเองต่อไป เพราะว่าสิ่งที่ทำให้มนุษย์มีความพิเศษก็คือความหลากหลาย การผสมผสาน ผู้คนมักจะมองว่าสูงส่งหรือว่าต่ำต้อย แต่เมื่อคุณค้นพบว่าสิ่งที่คุณชอบจริงๆ มันดีต่อใจคุณ อย่าปล่อยให้ใครเนี่ยมาตัดสินคุณแล้วก็ทำให้คุณรู้สึกแย่ไปกับมันครับ อย่ารู้สึกผิดกับความพึงพอใจที่คุณได้รับจากสิ่งที่คุณรัก คุณชอบ จงเฉลิมฉลองซะดีกว่า ข้อ 15 ทุกที่มาของไอเดียบนโลกใบนี้ล้วนเกิดจากการที่เราเนี่ยได้เรียนรู้ของใครบางคนมาทั้งนั้น จงพร้อมที่จะให้เครดิตคนอื่นเสมอ ถ้าเกิดว่าคุณได้เรียนรู้จากใครมา การให้เครดิตอย่างเหมาะสมควรจะทำอย่างไร คำตอบก็คือ ระบุบริบทของสิ่งที่คุณกำลังพูดให้ครบถ้วน เช่น ผลงานนั้นคืออะไร ใครเป็นคนทำขึ้นมา ทำได้อย่างไร ที่ไหน เมื่อไหร่ ทำไมคนอื่นจึงควรสนใจเรื่องนี้ และผู้คนเนี่ยสามารถดูงานแบบนี้ได้ที่ไหนอีก แน่นอนว่าการให้เครดิตเนี่ยคล้ายกับการทำป้ายเล็กๆ ที่ติดไว้ข้างสิ่งของที่จัดแสดงอยู่นั่นเอง เพราะฉะนั้นเวลาที่คุณเนี่ยมีไอเดียจากใครก็ตาม จงให้เครดิตจากที่นั้นมานะครับ ข้อ 16 ผลงานมันพูดไม่ได้ เพราะฉะนั้นคุณเองจะต้องเป็นคนบอกเล่าทุกอย่างด้วยตัวเอง ความจริงก็คือเมื่อคุณรู้แล้วว่าผลงานมันพูดไม่ได้ คนทุกคนเนี่ยที่เสพผลงานของคุณ เขาก็อยากจะรู้ว่าสิ่งนี้มันมีที่มามาจากไหน เกิดขึ้นได้อย่างไร และใครเนี่ยคิดขึ้นมา มีไอเดียอย่างไร สิ่งสำคัญคือถ้าเกิดว่าเราสามารถเล่าเรื่องราวเหล่านี้ออกมา มันก็จะส่งผลกระทบอย่างมหาศาลต่อความรู้สึก ความเข้าใจ ต่อผู้คนที่มีต่อผลงานของคุณครับ รวมถึงคุณค่าของมันก็จะเพิ่มมากขึ้น ทำไมเราต้องพูดถึงประสบการณ์ เหตุการณ์ต่างๆ ที่อาจจะเกิดขึ้นเบื้องหลังจากผลงาน เพราะว่าคนที่เสพผลงานของเรา เขาเป็นเพียงมนุษย์ธรรมดาครับ มนุษย์ทุกคนล้วนมองหาการเชื่อมโยงและความจริง เรื่องราวจะทำให้สิ่งที่ซับซ้อนมันดูเข้าถึงง่าย และกระตุ้นให้ความคิดเนี่ยมันเชื่อมโยงกันและกัน มันเป็นการเพิ่มเสน่ห์ให้กับสินค้าของคุณ และเรื่องราวของคุณ และตัวคุณด้วย ข้อ 17 เมื่อคุณมีผลงานที่ดี คุณจะต้องมีทักษะของการเล่าเรื่อง แน่นอนว่าการเล่าเรื่องเนี่ยจะทำให้ผลงานของคุณน่าสนใจ มีมูลค่ามากขึ้น จงศึกษาว่าคุณจะเล่าเรื่องแบบนั้นได้อย่างไร ส่วนที่สำคัญที่สุดของเรื่องราวก็คือโครงเรื่อง โดยเรื่องที่ดีจะต้องชัดเจน หนักแน่น สมเหตุสมผล แต่โชคร้ายที่ชีวิตของเราส่วนใหญ่มักจะยุ่งเหยิง ไม่แน่นอน ไร้เหตุผล สิ่งสำคัญคือคุณจะต้องมีความสามารถในการเล่าไอเดีย เช่น มีตัวละคร สถานการณ์ ฉากต่างๆ และมันอาจจะมาจากชีวิตของคุณเอง คุณอาจจะใช้โครงสร้างนี้แล้วก็เติมคำครับ เช่น กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มี จุดๆๆทุกๆวัน จุดๆๆอยู่มาวันหนึ่ง จุดๆๆเพราะเหตุนี้ จุดๆๆดังนั้น จุดๆๆจนในที่สุดแล้วก็ จุดๆๆแน่นอนครับ ลองเลือกเรื่องที่คุณชอบมาสักเรื่อง แล้วเติมคำในช่องว่างดู คุณจะประหลาดใจเมื่อพบว่ามันดูสมเหตุสมผล เรื่องราวที่สมเหตุสมผลเนี่ยจะทำให้คนสนใจไอเดียของคุณ การเล่าเรื่องควรนึกถึงคนที่คุณกำลังพูดด้วย พูดกับเขาอย่างตรงไปตรงมา ใช้ภาษาที่เข้าใจง่าย ให้ความสำคัญกับเวลาของพวกเขา เล่าเรื่องให้กระชับ ตรวจสอบคำสะกดให้ถูกต้อง สิ่งสำคัญก็คือ ถ้าเกิดว่าคุณใส่ inner ลงไป เรื่องราวเหล่านั้นเนี่ยก็จะมีมูลค่ามากขึ้น 18 การเล่าเรื่องแบบ 5 องค์ เริ่มจากการเปิดเรื่อง มีจุดเริ่มต้น มีจุดไคลแม็กซ์ มีจุดคลี่คลาย แล้วก็ปิดเรื่อง 19 ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหน ไปที่ไหน จงฝึกเล่าเรื่องของตัวเองขึ้นมา พยายามเล่าเรื่องดีๆเกี่ยวกับตัวเอง ไม่ได้หมายความว่าคุณจะต้องแต่งเรื่องขึ้นมา แต่ให้เล่าเรื่องจริงเท่านั้น จงเล่าด้วยความภาคภูมิใจ ชื่นชม นับถือตัวเอง สิ่งสำคัญก็คือมันจะทำให้คุณเนี่ยเอาชนะความอึดอัดในสถานการณ์ต่างๆได้ รวมไปถึงมีความภาคภูมิใจ รู้สึกลอยตัวกับตัวเองมากขึ้น 20 เราทุกคนเนี่ยมีของดีอยู่ในตัวอยู่แล้ว จงสอนในสิ่งที่คุณรู้ จงแบ่งปันเคล็ดลับของคุณในสิ่งที่คุณรู้ อย่าไปกลัวว่าจะมีใครเนี่ยมาก๊อปของคุณ ถ้าเกิดว่าคุณไม่ใช้ ไอเดียของคุณเนี่ยก็จะสูญหายไปพร้อมกับคุณ จงเปิดประตูออกมา แล้วสร้างความมั่งคั่งจากสิ่งที่คุณรู้ ลองทบทวนดูว่าที่คุณมีผลลัพธ์ในวันนี้ คุณผ่านอะไรมาบ้าง กระบวนการทำงาน การคิด ประสบการณ์ เทคนิคมันคืออะไร ใช้ทักษะประเภทใด คุณได้รับความรู้ประเภทใด จากงานที่คุณทำอยู่บ้าง ทันทีที่คุณเนี่ยได้ทบทวนตัวเอง ก็หันกลับมาสอนคนอื่นด้วย เปิดเผยสิ่งที่คุณเนี่ยได้รับรู้ หนังสือที่คุณอ่าน แหล่งอ้างอิงต่างๆ สรุปขั้นตอนต่างๆ แล้วโพสต์ลงอินเทอร์เน็ต ลองใช้รูปภาพ วิดีโอ ถ้อยคำก็ได้ ให้คนอื่นเห็นกระบวนการทำงานของคุณ ทีละขั้นทีละตอน แล้วสุดท้ายคุณก็ช่วยคนอื่นเนี่ยเขาเก่งในสิ่งที่พวกเขาอยากจะเก่ง คุณก็จะสามารถสร้างความมั่งคั่งได้มากขึ้นครับ จงทำให้เรื่องราวของคุณมันกลายเป็นสูตรเหมือนกับสูตรอาหาร แล้วจุดนี้ล่ะที่จะสร้างความมั่งคั่งให้กับคุณ อย่าเป็นเพียงมนุษย์ใบปลิวที่คอยบอกข้อมูล แต่จงเป็นผู้แบ่งปัน สอนในสิ่งที่คุณรู้ สอนในสิ่งที่คุณเนี่ยมีประสบการณ์ คุณจะไม่ธรรมดาเพราะว่า คุณเป็นผู้แบ่งปัน คุณไม่ใช่พวกหวงของ คุณไม่ใช่มนุษย์ใบปลิว การแบ่งปันก็คือ ฉันพูดในสิ่งที่ฉันรู้ แค่นั้นก็พอครับ สิ่งสำคัญคนส่วนมากมักจะกังวลครับ ที่ต้องเล่าเรื่องของตัวเอง ประสบการณ์ เพราะบางคนก็ไม่รู้สึกว่าฉันมีอะไรดีในตัว จงมั่นใจเถอะครับ แล้วก็เลิกกังวลด้วย เกี่ยวกับจำนวนผู้ติดตามคุณในโลกออนไลน์ แล้วหันมาใส่ใจเรื่องคุณภาพจะดีกว่า อย่าเสียเวลาบทความที่แนะนำวิธีเพิ่มจำนวนคนติดตาม อย่าเสียเวลาติดตามใครบางคนเพียงเพราะว่าเขาเนี่ยจะพาคุณมี follow เยอะขึ้น จะพาคุณเนี่ยมีคนติดตามเยอะขึ้น อย่าคุยกับคนที่คุณไม่อยากคุยด้วยครับ และอย่าคุยเรื่องที่คุณเนี่ยไม่อยากคุย ถ้าอยากให้มีคนติดตามคุณเยอะๆ คุณก็แค่ทำตัวให้น่าติดตาม จงทำสิ่งที่คุณชอบ และพูดคุยเกี่ยวกับมัน เกี่ยวกับประสบการณ์ของคุณ เพียงแค่นี้คุณก็สามารถดึงดูดคนที่ชอบสิ่งนั้นเหมือนกันได้แล้ว คุณก็แค่ดึงดูดคนที่ชอบเหมือนคุณเข้ามาแค่นั้นเองครับ และนี่ก็เป็นสรุปสั้น 20 แนวคิด หนังสือมีของดีต้องให้คนอื่นขโมย Motivation Podcast สวัสดีครับ